คนที่คุณสนใจอยู่มีเสน่ห์เบอร์นี้ เขาจะเจ้าชู้เบอร์ไหนนะ ไม่เจ้าชู้เลยค่ะ เผลอๆไม่อยากมีแฟนด้วยซ้ำนะคะ <laughs> ไปหลงรักใครเนี่ย นักบวชเหรอ <laughs> เอาเป็นคนที่ร่ำรวยด้วยนะคะ หาเงินเก่ง แล้วก็มีโชคลาภเข้ามาในชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ แล้วก็ อืม มีสองกรณีค่ะ ถ้าไม่เป็นผู้ที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็อาจจะเป็นผู้ที่บนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อย หรือไม่ก็เป็นผู้นำพิธีในการสวดบนบานขอพรต่างๆนะคะ อันนี้ <laughs> ฟีลนักบวชเลย <laughs> แล้วยังไงเอ่ย อ๋อ เขาเป็นคนอ่อนโยนน่ารักค่ะ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ปล่อยตัวปล่อยใจ เอ้ยไม่ใช่ ปล่อยใจไปเต็มที่ อย่าเพิ่งปล่อยตัวนะคะ โอ้ หลงรักมากเลย <laughs> หลงไหลขนาดนี้ ใช้สติปัญญาในการพินิจพิจารณาด้วยนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือแบบว่า คุณทอดสะพานเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวครูไพ่ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ อันตรายไปหรือเปล่าเนี่ย ต้องจับแบบนี้ละ อันตรายไปไหมเนี่ย อ๋อ ลึกๆคุณก็มีความกังวลเหมือนกันที่ตกหลุมรักคนนี้อย่างรวดเร็ว แล้วก็กระทันหันรุนแรงมากเลย แต่ว่า อ่า ใช้สติปัญญาในการ ในการคบหาดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นคู่ของคุณแล้ว เขาก็จะเป็นคู่ของคุณแน่นอน เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือเป็นเรื่องของคู่บุญบารมีนะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีค่ะ